สวัสดีครับท่านผู้ชมครับได้เวลาของ NBT Central รวมใจคนไทยไม่ทิ้งกันนะครับประพบกันเป็นประจำแบบนี้ทาง NBT สิบเอ็ด ภาคกลางแห่งนี้นะครับในช่วงนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่เราต้องติดตามเรื่องของสถานการณ์อุทกภัยที่เกิดขึ้นกับประเทศไทยของเรานะครับมีหลากหลายข่าวสารที่ต้องติดตามกันอย่างต่อเนื่องเริ่มต้นมาจากความคืบหน้าล่าสุดก่อนกันละกันนะครับโดยตั้งแต่ทางรัฐบาลเนี่ยก็มีการจัดตั้งศูนย์อำนวยการสถานการณ์อุทกภัยศูนย์นี้ก็มีท่านรองนายกภูมิธรรมนะครับเป็นประธานแล้วก็ทำหน้าที่เป็นหัวโต๊ะของศูนย์นี้แล้วก็ได้ทำหน้าที่ก่อนหน้านี้ก็อัปเดตให้ฟังอีกครั้งหนึ่งมีการอนุมัติงบกลางนะครับเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนเพื่อซ่อมแซมในส่วนของที่เสียหายจากสถานการณ์น้ำท่วมอนุมัติงบกลางไปแล้วเนี่ย ห้าพันสองร้อย กว่าล้านบาทให้กับทางกระทรวงเกษตรไป สองพันสองร้อยแปดสิบเก้า ล้านกว่าบาทนะครับเพื่อดูเรื่องของแหล่งน้ำแล้วก็ให้ทางด้านของกระทรวงคมนาคมไป สามพันสิบเจ็ด กว่าล้านบาทเพื่อดูเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานว่ากันภาษาชาวบ้านคือถนนที่มันพังจากสถานการณ์น้ำท่วมนี่นะครับก็เอาไปซ่อมแซมทั่วประเทศนะครับนี่ก็ ห้าพัน กว่าล้าน ส่วนอันนี้ก็คือแบ่งแยกออกไป แต่ละกระทรวงนะครับนี่เป็นข้อสั่งการของนายกแพทองธารเช่นกระทรวง ที่ขึ้นอยู่ตอนนี้กระทรวงคมนาคมนะครับ ก็มีการเร่งสำรวจถนนว่ามีตรงไหนที่ ชำรุดเสียหายบ้างนะฮะก็สำรวจเป็นข้อมูลมาก่อนแล้วหลังจากนั้นก็จะไปซ่อมแซมรวมถึงมีการติดตั้งป้ายเตือนอุปกรณ์ความปลอดภัยแล้วก็อุปกรณ์ทำทางบนเส้นทางสัญจรที่ถูกน้ำท่วมจัดเจ้าที่อำนวยความสะดวกด้วยนะครับแล้วก็เร่งเคลียร์พื้นที่ให้กลับมาใช้ถนนนั้นได้เร็วที่สุดกระทรวงพาณิชย์นะครับก็ดูเรื่องของราคาสินค้านะฮะเข้มงวดเรื่องของป้ายแสดงราคาสินค้าแล้วก็จัดโมบายธงฟ้าด้วยกระทรวงการคลังครับดูเรื่องของมาตรการต่างๆมีบรรดาธุรกิจมากมายนะครับที่ประสบปัญหาขาดสภาพคล่องไม่ไม่ว่านะครับธุรกิจบางคนพังพินาศเลยนะเสียหายไปหมดกระทรวงการคลังก็จะไปร่วมกับธนาคารพาณิชย์ต่างๆโดยเฉพาะธนาคารของรัฐที่ปฏิบัติหน้าที่ตามภารกิจอยู่แล้วออกมาตรการต่างๆกันออกมาหลังจากนี้นะครับถัดไปครับมีอะไรบ้างขึ้นมาเลยนะฮะ ในมหาดไทยครับ มหาดไทยก็แน่นอนละครับดูในภาพรวมเรื่องของสถานการณ์น้ำทั้งหมดแล้วก็การป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะฮะกระทรวงเกษตรครับตั้งวอลลุ่มช่วยเหลือเกษตรกรแจกจ่ายยานะอาหารสัตว์อย่างนี้ครับอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องจักรต่างๆก็มีการส่งชุดเคลื่อนที่เร็วเนี่ยเข้าไปซ่อมให้ด้วยแล้วก็เร่งสำรวจความเสียหายด้านเกษตรกรทั้งสามประเภทคือพืชปศุสัตว์และประมงถัดมานะครับ ถัดมาคือกระทรวงสาธารณสุขก็ดูแลเรื่องของสุขภาพประชาชนนายกสั่งให้ตั้งศูนย์ปฏิบัติการด้านการแพทย์และสาธารณสุขจังหวัดเฝ้าระวังโรคที่มาจากน้ำแล้วส่งทีมลงไปนอกจากช่วยเหลือทางสุขภาพร่างกายแล้วเนี่ยดูเรื่องของจิตใจชาวบ้านด้วยนะครับมีอีกนะฮะถัดมาอีกทีนี้เป็นกระทรวงอุตสาหกรรม ก็ไป ส่งมอบถุงยังชีพนะครับแล้วก็ออกมาตรการพักชำระหนี้ด้วยสำหรับลูกหนี้กองทุน เอส เอ็ม อี ในพื้นที่ประสบภัยนะครับแจ้งเตือนสถานประกอบการให้ระมัดระวังเรื่องของการรั่วไหลสารเคมีวัตถุอันตรายด้วยกระทรวงพม.ครับก็จะเปิดพื้นที่พักพิงนะสี่แห่งที่จังหวัดเชียงรายเพื่อรองรับผู้ประสบภัยซึ่งไม่มีบ้านอยู่บ้านได้รับความเสียหายมากก็ไปอยู่ในพื้นที่นี้จำนวนมากเหมือนกันนะครับแล้วก็สนับสนุนเงินทุนประกอบอาชีพให้กลุ่มเปราะบางรวมถึงหลังจากไปสำรวจความเสียหายที่หลังจากสถานการณ์ถ้ามันดีขึ้นแล้วเนี่ยก็จะดำเนินการซ่อมแซมให้ตามระเบียบของราชการด้วยกระทรวงศึกษาครับก็มีหน่วยงานที่มีองค์ความรู้ในเรื่องของการซ่อมแซมเครื่องมือเครื่องใช้เครื่องใช้ไฟฟ้ารถราต่างๆของชาวบ้านนั่นคือทางสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาเนี่ยก็จะออกตั้งศูนย์ Fix It Center นะครับคอยซ่อมแซมทั้งรถราแล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าให้กับชาวบ้านที่เสียหายจากสถานการณ์อุทกภัยนะครับอันนี้เป็นมาตรการต่างๆที่ออกมาก่อนหน้านี้แล้วก็ข้อสั่งการของนายกรัฐมนตรีนะครับส่วนรายการของเราวันนี้ความจริงก็จะติดตามโฟกัสไปที่จังหวัดเชียงรายนะครับจะคุยสถานการณ์ที่นั่นกับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายนะครับท่านรองประเสริฐจิตพลีชีพนะเข้าใจว่าตอนนี้อยู่ในสายแล้วนะครับสวัสดีครับท่านรองครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับขออนุญาตสอบถามถึงสถานการณ์ณปัจจุบันนี้เป็นยังไงบ้างครับน้ำท่วมจังหวัดเชียงรายครับ
ครับ ก็ตอนนี้น้ำน้ำเริ่มเริ่มลดอ่าไม่ใช่เริ่มลดแต่ลดลงหมดหมดแล้วนะครับ ก็เหลือแต่
ครับ
เศษเศษขี้โคลนแล้วก็ซากปรักหักพังของซากกิ่งมงกิ่งไม้อะไรต่างๆเนี่ยฮะทิ้งทิ้ง ที่ทิ้งไว้ดู <laughs> เอาเป็นที่ระลึกกับชาวบ้านนะฮะ ตอนนี้ก็ต้อง
ครับ
เข้าสู่ในส่วนของการ
อืม
บิกินิ่งครับ
ครับ
นำเอาเศษโคลนเศษ
ครับ
เศษต้นไม้อะไรต่างๆที่ติดค้างตามบ้านเรือนของพี่น้องชาวบ้านออกครับ
ครับยังมีจุดไหนที่มีน้ำท่วมขังอยู่ไหมครับท่านรอง
เอ่อมีที่ลุ่มต่ำนิดหน่อยครับ แต่ว่าก็ ไม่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 ได้มีถึงขนาดว่า
ฮะ
เข้าบ้านเรือนไม่ได้นะฮะหรือว่าท่วมท่วมขัง ท่วมขัง เยอะๆแบบนั้นไม่มีแล้วนะครับ
ครับ
ครับ
ครับในส่วนของจังหวัดเองมีการวางมาตรการในการสำรวจความเสียหายยังไงบ้างครับ
ครับก็เอ่อตอนนี้ อันดับแรกก็ให้ท้องถิ่นเนี่ยเขาสำรวจความเสียหายนะฮะก็ก็เป็นเป็นเรื่อง
ฮะ
ความจำเป็น เรื่องของ ชีวิตความอยู่ของพี่น้องประชาชนนะครับที่อยู่ที่อยู่อาศัย
ครับ
นะครับที่อยู่อาศัยปัจจัยพื้นฐานต่างๆในการดำรงชีพอะไรต่างๆเหล่านี้นะฮะ นะครับก็
ครับ
เราก็จะเข้าสู่กระบวนการนะครับเยียวยานะครับสำรวจเสร็จแล้วก็จะเข้าสู่กระบวนการเยียวยาตามระเบียบของทางราชการต่อไปครับ
ครับถ้าคร่าวๆณขณะนี้เนี่ยสำหรับจังหวัดเชียงรายเองประสบภัยในพื้นที่กี่อำเภอกี่ตำบลยังไงบ้างครับ
เออเรานี่ ของจังหวัดเชียงรายโดนหนักมาสองรอบแล้วนะครับรอบแรกเนี่ยจะเป็นโซนของอำเภอเทิงอำเภอเวียงแก่นขุนตาลพญาเม็งราย
ครับ ฮะ
โซนนู้นก็จะเป็นผลกระทบจากน้ำน้ำอิงแล้วก็น้ำเหงาน้ำน้ำเทิงนะฮะ รอบนั้นก็เสียเสียหาย ค่อนข้างหนักนะครับอันนี้ เป็นรอบที่สองเสียหายหนักก็จะเป็นเขตอำเภอแม่สายอำเภอเมืองเชียงราย นะครับแล้วก็อำเภออื่นที่ได้รับผลกระทบจาก ปลายลำน้ำที่ที่ไหลผ่านนะฮะเพราะฉะนั้นจังหวัดเชียงรายเนี่ยนะครับถ้าภาพรวมเนี่ยได้รับผลกระทบทั้งหมดครับทั้งสิบแปดอำเภอได้ได้มีการประกาศประกาศภัยไปทั้งสิบแปดอำเภอนะครับทั้ง
ครับ ฮะ ครับ
พี่น้องประชาชนที่เป็นจำนวนครัวเรือนก็หลายหลายหมื่นครัวเรือนนะครับแล้วก็จำนวนไร่นาต่างๆเนี่ยหลายแสนไร่นะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ นอกจากนี้ก็เป็นด้านการเกษตรด้าน บริษัทต่างๆเนี่ยนะครับก็ได้รับผลกระทบตามมาครับ
ครับ ครับ
ถึงปัจจุบันนี้นะครับก็ ยัง เรียกว่ายังอยู่ในสถานการณ์ที่
ฮะ
ช่วงที่ยังได้ยังได้ผลกระทบอยู่ก็สองอำเภอนะครับคืออำเภอเขตอำเภอเมืองกับอำเภอแม่สายนะครับที่ยังหนักๆอยู่ครับ
ครับ ครับแปลว่าชาวบ้านส่วนใหญ่ตอนนี้เนี่ยยังยังพักอยู่ในศูนย์พักพิงไหมฮะหรือว่าส่วนใหญ่กลับบ้านและไปทำความสะอาดบ้านตัวเองแล้วครับท่านรอง
ยังมีบางส่วนที่อยู่ในศูนย์พักพิงนะฮะอย่างอย่างเช่นตอนนี้ผมอยู่ใน ชุมชนของดอยฮ่องลี่นะฮะตรงนี้ก็เสียหายหนักจะมีอยู่สามสิบห้าครัวเรือนที่อยู่ติดน้ำกก
ครับ ฮะ
ซึ่งถูกน้ำท่วมค่อนข้างจะสูงมากแล้วก็ทิ้งขี้โคลนไว้
ครับ
นะตอนนี้ก็ช่วยกันทำความสะอาดทำความสะอาดเอาโคลนออกแต่ว่าก็เป็นไปด้วยความ ยากนะฮะ
ฮะ
ชุมชนนี้ก็ยังก็ยังไม่ได้กลับสู่สู่บ้านนะฮะก็ยังอยู่ในศูนย์พักพิงที่วัดดอยฮ่องลี่นะครับหรือบางส่วนก็อยู่ที่บ้านญาตินะครับนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมี
ครับ ครับ
บางพื้นที่ที่ยังอยู่ในศูนย์พักพิงอย่างเช่นของ
ครับ
อำเภอแม่สาย นะครับ
ครับ
ที่วัดพรหมวิหารนะครับ นะครับแต่ว่าพี่น้องชาวบ้านส่วนใหญ่เนี่ยก็จะกลับเข้าไปดูแลบ้านตัวเองแล้วครับตอนนี้ก็เริ่มเริ่มกันทำความสะอาดนะครับ
ครับ
นะ
ครับ
ครับก็เอาเศษต่างๆที่ได้นำนำเรียนมาตั้งแต่ต้นเนี่ยนะครับก็เพื่อที่ที่จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติครับ
ฮะ ฮะ ครับเรื่องของสาธารณูปโภคต่างๆนะครับท่านรองไฟฟ้าประปาก่อนหน้านี้เนี่ยได้ยินข่าวบอกว่ามีบางจุดตัดไฟอย่างเงี้ยตอนนี้กลับมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือยังครับสำหรับไฟฟ้าประปา
ยังไม่ร้อยเปอร์
ครับ
ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ฮะ
ประปาเนี่ยเสียหายหนักเนื่องประปาเนื่องจาก การประปาเนี่ยนะครับอยู่ติดกับลำน้ำกกเพราะฉะนั้นลำน้ำ
ครับ
น้ำกกที่เอ่อมาเนี่ยก็จะท่วมระบบของประปาทั้งหมดเลย
อ๋อเหรอฮะ
นะครับก็ ต้องสูบน้ำออกแล้วก็ล้างแล้วก็ทำความสะอาดแล้วก็ซ่อมแซมอุปกรณ์ที่เสียหายค่อนข้างมากนะฮะ
โอ้ อืม
เปิดมาได้สองวันแล้วนะฮะแต่ว่าน้ำประปาเนี่ยยังไม่เป็นปกตินะฮะเนื่องจากมีโคลนนะครับหรือแรงดันน้ำเนี่ยมันยัง
ครับ
มันยังไม่อยู่ภาวะปกติเพราะนั้นยังไม่สามารถใช้ได้ได้ตามปกตินะครับน้ำประปาแต่เปิดระบบแล้วนะครับก็
ครับ
ก็คงจะต้องรออีกอีกสักระยะหนึ่งนะครับถึงจะเข้าสู่ภาวะปกติ ส่วนไฟฟ้านะครับเปิดได้เกือบ
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าก็ยังมีโซนที่ น้ำท่วมสูงนะฮะที่อุปกรณ์อย่างเช่นหม้อหม้อแปลงที่มันถูกน้ำท่วมนะฮะอย่างโซนที่ผมอยู่ตรงนี้นะฮะที่ซอยดอยฮ่องรีที่ข้างริมน้ำกกตรงนี้ก็ยังไม่เปิดนะครับหรือโซนที่บนดอยบางโซนที่ดินสไลด์แล้ว
ครับ
ทับเสาไฟฟ้านะครับหักโค่นหลายๆหลายหลายๆจุดหลายหลายต้นอย่างเงี้ยฮะ พวกโซนพวกนี้ก็ยังยังไม่สามารถที่จะ เปิดกระแสไฟฟ้าได้
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นกระแสไฟฟ้าเนี่ยประเมินว่าน่าจะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นครับที่เราสามารถเปิดให้บริการกับกับพี่น้องประชาชนแล้วครับ
อ่าสถานการณ์ขณะนี้ก็ประมาณนี้นะฮะอยากให้ท่านท่านรองผู้ว่าเนี่ยได้พูดถึงธารน้ำใจทีนี้โอ้โหหลั่งไหลไปที่จังหวัดเชียงรายเพื่อให้ความช่วยเหลือพี่น้องที่นั่นจนกระทั่งสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะดีขึ้นมากแล้วกล่าวถึงคนเหล่านี้นะครับที่เข้าไปให้ความช่วยเหลือครับท่านรองครับ
ครับ ฮะก็อันนี้ต้องต้องขอบคุณแทนพี่น้องชาวจังหวัดเชียงรายที่ประสบภัยครั้งนี้นะซึ่งถือเป็น ประวัติศาสตร์หน้าหนึ่งของจังหวัดเชียงรายเราเลยนะครับบางคนที่เกิดมาเนี่ยก็ยังไม่เคยประสบ พบเจอแบบนี้มาก่อนนะครับแล้วก็เมื่อเกิดแล้วเนี่ยนะครับ ก็ ทุก พี่น้องทุกสารทิศเนี่ยนะครับรวมทั้งกู้ภัยทั้งภาคเอกชนทั้งราชการ นะครับแล้วก็ทุกภาคส่วนเนี่ยนะครับระดมสรรพกำลังลงมานะครับทั้งเรื่องของการตั้งโรงครัวการ นำสิ่งของอุปโภคบริโภคต่างๆนะครับนำอาหารนำเครื่องดื่มน้ำดื่มอะไรต่างๆเนี่ยนะครับมาช่วยเหลือนำเครื่องไม้เครื่องมือนะครับมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนให้ผ่าน สู่ภาวะวิกฤตนะครับถึงปัจจุบันนี้ก็คงจะต้องเป็นเรื่องของการเก็บกู้แหละครับเรื่องของการฟื้นฟูนะครับซึ่ง
ครับ อืม ครับ
เป็นความยุ่งยากไม่น้อยเช่นเดียวกัน
ครับ
นะครับก็ก็คงต้องต้องต้องสู้กันไปครับ
ครับวันนี้ตรวจสอบประมาณนี้ครับท่านรองครับขอบพระคุณมากครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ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 
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ นั่นก็คือท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายนะครับท่านรองประเสริฐจิตพลีชีพนะก็มาอัปเดตสถานการณ์ในขณะนี้สำหรับในพื้นที่ของจังหวัดเชียงรายคือถ้าถามท่านรองว่า มีกี่พื้นที่กี่อำเภอกี่ตำบลเนี่ยที่ประสบสถานการณ์อุทกภัยเนี่ยท่านรองก็ตอบให้อย่างง่ายๆเลยคือว่าประสบภัยพิบัติแทบทั้งหมดเกือบทั้งจังหวัดเลยสำหรับเชียงรายแล้วก็เป็นสถานการณ์ที่หนักมากนะครับก็ให้ความสำคัญกันมาตั้งแต่ระดับนโยบายท่านนายกนะท่านท่านรองนายกภูมิธรรมนะครับใครก็ตามแต่ครับที่พยายามที่จะลงพื้นที่ไป ให้ความช่วยเหลือให้กำลังใจพี่น้องผู้ประสบอุทกภัยที่นั่นรวมไปถึงอย่างที่ท่านรองประเสริฐได้กล่าวไปแล้วก็คือบรรดาทานน้ำใจต่างๆที่พี่น้องชาวเชียงรายนะครับทุกคนนะที่ประสบเหตุนะซึ่งในน้ำใจมากๆนะครับ ลงแรงได้ลงแรงนะลงเงินได้ลงเงินนะให้ของได้ให้ของนี่นี่เป็นคอนเซปต์ของคนไทยจริงๆเวลาที่เกิดสถานการณ์ภัยพิบัติเกิดสาธารณภัยขึ้นมา เราก็จะรวบรวมน้ำใจกันไปแล้วก็ส่งความช่วยเหลือไปถึงที่นั่นนะครับอีกหนึ่งหน่วยงานที่ไปถึงที่จังหวัดเชียงรายเป็นหน่วยงานแรกๆไปให้ความช่วยเหลือ ไปบรรเทาสาธารณภัยไปบรรเทาทุกข์ในใจของพี่น้องที่นั่นก็คือทางด้านของมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยนะครับวันนี้จะคุยกับทางด้านของคุณสุภมงคลรัตนวิจิตรเป็นผู้จัดการแผนกปฏิบัติการภัยพิบัติมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยนะฮะตอนนี้อยู่ในสายแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ดำเนินรายการครับและท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
ครับถ้าย้อนหลังกลับไปทางมูลนิธิไปถึงในพื้นที่สักประมาณวันไหนยังไงครับ
มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากนะครับพร้อมชุดปฏิบัติการนะครับมาถึงพื้นที่ตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดนะครับตั้งแต่เริ่มแรกของการเกิดภัยพิบัตินะครับที่ อำเภอแม่สาย
ครับ
นะครับได้เข้าช่วยเหลืออพยพเคลื่อนย้ายพี่น้องประชาชนนะครับผู้ป่วยติดเตียงนะครับแล้วก็คนที่อยากจะออกมาจากบ้านนะครับในพื้นที่ของ
ครับ
อำเภอแม่สายตำบลแม่สายนะครับทั้ง บ้านเกาะทรายนะครับเหมืองแดงนะครับแล้วก็หมู่บ้านปียพรครับในพื้นที่ที่เป็นโซนสีแดงทั้งหมดครับ
ครับครับถ้าหลังจากที่ผ่านสถานการณ์ความยากมาแล้วพอจะสรุปได้ไหมฮะความยากง่ายอุปสรรคปัญหาของพื้นที่จังหวัดเชียงรายกับสถานการณ์น้ำท่วมที่เป็นน้ำป่าเนี่ยคือยังไงฮะ
น้ำน้ำที่มาจากพื้นที่จังหวัด เชียงรายเนี่ยนะครับ
ครับ
เชียงรายที่แม่สายเนี่ยนะครับน้ำเนี่ยมวลน้ำทั้งหมดเนี่ยมาจากประเทศเพื่อนบ้านเรานะครับประเทศพม่า
อ๋อ ครับ
นะครับประเทศพม่าเนี่ยนะครับเป็นแม่น้ำสายนะครับแม่น้ำสายเนี่ยเอ่อล้นและทะลักเรียกว่าทะลักเข้าในพื้นที่อำเภอแม่สาย
ครับ
จังหวัดเชียงรายนะครับต้องบอกว่าในพื้นที่ทั้งหมดตอนนี้นะ
ฮะ อืม
ก็คือการทำงานของเราเนี่ยยากก็คือน้ำไหลแรง
น้ำแรง
และก็มีดินโคลนครับ
อืม
ดินโคลนดินทรายครับมีแต่ดินทั้งนั้นเลยนะครับในการเข้าช่วยเหลือ
อืม ครับ
ในการผ่ากระแสน้ำเนี่ยจะต้องเป็นเรือที่ แรงนะครับเครื่องยนต์ที่แรงและเรือที่เป็นท้องแบน
ฮะ ครับ
นะครับ ถึงจะเข้าช่วยเหลือประชาชนได้นะครับแล้วก็อีกอันนึงนะครับที่เข้าไม่ได้ก็คือดินครับ
อืม ครับ
ดินเนี่ยทับถมแล้วก็รถเนี่ยไม่สามารถรถสูงนะครับไม่สามารถเข้าได้เลยเพราะติดดิน
ฮะ
นะครับเรือก็จะไปติดท้องดิน
อืม ครับ
เหมือนกันสำหรับบนเนินนะครับก็ติดดินเหมือนกัน
อืม
นะครับสิ่งที่เพื่อนพึ่งพาทำก็คือจะมีนะครับกู้ภัย ในพื้นที่นะครับประสานจิตอาสาในพื้นที่ที่เป็นแมคโครครับ
ครับ
เป็นกู้ภัยแมคโครจิตอาสานะครับเข้าช่วยเหลือแล้วก็ทีมกู้ภัยของมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากเนี่ยครับเข้าไปด้วยเพื่อจะไปเอาคนเจ็บเอาคนป่วยขึ้นรถแมคโครแล้วก็เอาออกมาครับ
ฮะฮะตอนที่ไปถึงแรกๆเนี่ยยังยังมีพี่น้องประชาชนที่ยังติดอยู่ในบ้านแล้วรอคอยนำช่วยเหลือออกมาเนี่ยเยอะไหมฮะ
ครับผม วันแรกที่เรามาถึงที่นี่นะครับต้องบอกว่าวันที่สิบเนี่ยเกิดสถานการณ์วันที่สิบเอ็ดเราถึงตอนเช้าเนี่ยนะครับผู้ป่วยที่ติดเตียงเนี่ยแล้วก็คนที่ยังไม่ได้ออกไปจากข้างนอกเนี่ยเยอะมากๆครับเยอะจนที่ต้องบอกว่า
ครับ
ทางกู้ภัยที่มานะครับช่วยเหลือกันไม่ทัน นะครับเพราะว่ากระแสน้ำเชี่ยวแล้วก็บางทีถ้ากู้ภัยไม่ได้เชี่ยวชาญในเรื่องของน้ำเนี่ยก็จะไม่สามารถเข้าไปถึงที่เกิดเหตุได้ครับ
ครับ อืม อย่างทราบว่ากู้ภัยเองเนี่ยโทษทีนะมีเรือล่มอะไรเงี้ยกันบ่อยมาก
ครับ โอ้
หลายครั้ง
ต้องบอกว่าทุกกู้ภัยที่ผ่าเข้าไปช่วยนะครับล่มทุกลำครับล่มทุกลำ
โอ้โหทุกลำเลย โอ้โห
ครับผมก็ล่มผมอะทีมผมอะล่มตั้งแต่วันแรกถ้าใครได้เห็นคลิปนะครับทีมผมเนี่ยผ่ากระแสน้ำเนี่ยเข้าไปแล้วนำผู้ได้รับบาดเจ็บผู้ป่วยติดเตียงเนี่ยออกมาได้แล้วหนึ่งรอบครับทีนี้มีผู้ป่วยติดเตียง
ครับ อืม ครับ รออีก
อีก
ครับ
ใช่เราก็เลยจะต้องบอกว่าเราต้องผ่าไปวันนั้นต้องผ่าไปให้ได้แต่สุดท้ายเราโดนน้ำดันครับกระแสน้ำแรงมากเราโดนดันเข้ากำแพงครับไม่สามารถไปไหนได้เลยครับ
อืม ครับ อืมโหน้ำแรงจริงๆฮะโอ้โหอ่ะณปัจจุบันนี้ยังยังอยู่ในพื้นที่ไหมฮะ
ใช่ครับแรงมาก ครับ ณปัจจุบันตอนนี้นะครับทีมอาสาปฏิบัติการภัยพิบัติและก็มูลนิธิเพื่อนพึ่งพานะครับตอนนี้โรงครัวพระราชทานนะครับเราอยู่ที่จังหวัดในอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายและในวันที่สิบเก้านี้เราจะย้ายครัวนะครับที่อำเภออำเภอเมืองเชียงรายเนี่ยนะครับมาอยู่ที่อำเภอแม่สายในวันที่สิบเก้าครับเริ่มทำแต่ชุดปฏิบัติการเรายังเข้าช่วยเหลือตอนนี้ตอนนี้หน้างานนะครับผมอยู่ที่เทศบาลตำบลเวียงพางคำครับ
ครับ ครับ
อ่าเทศบาลตำบลเวียงพางคำเพื่อที่จะระบายดินตอนนี้เรามีรถแมคโครประมาณ
ครับ
ห้าถึงหก คันนะครับแล้วก็ได้รับการสนับสนุนนะครับคูโบต้าจิตอาสานะครับนำรถไถรถตักดินเนี่ยครับมาให้เราด้วยนะครับจำนวน
ครับ
ห้าถึงหก คัน นะครับตอนนี้จิตอาสาของคูโบต้าก็ร่วมทำงานกับมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากครับโดยที่จะนำดินข้างในเนี่ยออกไปทิ้งข้างนอกครับ
ครับ อืมเอาอย่างเรื่องดินหลายคนก็สงสัยนะพี่สุภมงคลว่าหลังจากที่โอ้โหดินมันมหาศาลขนาดนี้พอพอเราเก็บรวบรวมแล้วเราเราไปไว้ที่ไหนยังไงครับ
ครับ ครับ ตอนนี้นะครับมีทางเทศบาลนะครับแจ้งให้เราไปนำพื้นที่ที่ห่างไกลครับที่เป็นหลุมเป็นบ่อครับเอาดินตรงนั้นไปถมครับไปถมตรงนั้นครับผมเราจะไม่ให้ทิ้งใกล้ๆเราจะไม่เกตออกแล้วเอาถมไว้ตรงนี้แล้วอีกส่วนหนึ่งนะครับเราคุยกับทีมแมคโครเนี่ยเขาจะทำเป็นคันกั้นน้ำให้พร้อมครับก็คือทำตรงนี้ให้พร้อมอีกที่หนึ่งครับ
อ๋อ อืม ฮะ อืมอ่ะ
ดินนี้เราเราเราจะไม่ให้อยู่ในพื้นที่ครับผม
ครับ โอ้ เท่าเท่าที่สังเกตดูเนี่ยดินความความเยอะของดินกิ่งไม้ต้นไม้ด้วยเนี่ยคืออาจจะเกินเอ่อเกินที่ประชาชนทั่วไปสามารถจะจัดการได้เองนะถูกไหมนี่
ใช่ครับเกินเกินเกินแน่นอนครับสภาพบ้านเรือนตอนนี้นะครับอยู่ในอ่าอยู่ในบ้านชั้นเดียวนะครับบ้านเนี่ยนะครับเต็มไปด้วยดินอยู่เต็มหลังนะครับไม่สามารถเอาออกได้แน่นอนต้องเป็นรถแมคโครอย่างเดียวครับ
เยอะเยอะมาก โอ้โห โอ้คือน้ำไปหมดแล้วแต่ดินเนี่ยดินโคลนเนี่ยมันมากับน้ำ
ใช่ครับตอนนี้ดินดินเยอะมากๆครับภาพตอนนี้เป็นดิน
ครับ
แล้วก็น้ำไหลนิดหน่อยครับแต่ตอนนี้สภาพบ้าน ฝั่งเขาอะครับตอนนี้ฝนตก
ครับ
ประเทศเพื่อนบ้านเราฝนตกครับเราไม่รู้เลยว่าปริมาณน้ำจากแม่สายจะไหลเข้ามาหาเราอีกหรือไม่ครับ
อืม โอ้คือคือที่แห้งแล้วเนี่ยหมายถึงว่าคือน้ำที่มาแล้วแล้วไปแล้วแต่แต่ที่จะมาใหม่อีกหรือไม่เนี่ยยังยังไม่ทราบ
ใช่ครับ น้ำผ่านไปแล้วใช่ครับแต่ส่วนหนึ่งเนี่ยยังไหลอยู่นะครับยังมีปริมาณที่ไม่เยอะครับอยู่ประมาณครึ่งเข่าในหมู่บ้านที่ยังต่ำอยู่ครับ
อืม ครับ ครับ ครับอืมนี่นะฮะอ้าวให้กำลังใจทำงานทางทีมนะครับ
ครับผม ครับผมครับ
ครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
กับพี่สุภมงคลนะฮะผู้จัดการแผนกปฏิบัติการภัยพิบัติมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยนะครับก็ยังคงมีปฏิบัติการอย่างต่อเนื่องทั้งเรื่องของการเคลียร์สถานที่เคลียร์เลนออกจากหมู่บ้านชุมชนบ้านเรือนของประชาชนแล้วก็โรงครัวพระราชทานด้วยยังอยู่ที่นั่นนะครับยังคอยให้บริการพี่น้องประชาชนต่อวันหลายพันชุดอยู่ทุกๆวันจนกว่าสถานการณ์จะกลับคืนสู่ภาวะปกตินะครับ แล้วก็ช่วงสุดท้ายครับเดี๋ยวจะให้ดู ช่องทางในการติดต่อแจ้งเหตุขอความช่วยเหลือบอกกล่าวสถานการณ์กันละกันนะครับเราเริ่มต้นมาจาก สายด่วนฉุกเฉินต่างๆนะครับเบอร์โทรฉุกเฉินของจังหวัดเชียงรายนะครับทางสำนักประชาสัมพันธ์เขตสามรวบรวมมาให้อย่างถ้าเป็นไฟฟ้านะครับโทรศัพท์หนึ่งหนึ่งสองเก้าหรือว่าเบอร์ในพื้นที่คือศูนย์ ห้า สาม เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สาม เก้า เก้า ถ้าเป็นทางหลวงครับ สายด่วนหนึ่งห้าแปดหกแขวงหนึ่งศูนย์ ห้า สาม เจ็ด หนึ่ง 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 สาม แปดถึงสามเก้านะครับแล้วก็แขวงสอง ศูนย์ ห้า สาม เจ็ด สอง เจ็ด สาม หนึ่ง สองเจ็บป่วยฉุกเฉินหนึ่งหกหกเก้านะครับมณฑลทหารบกที่สามเจ็ด ศูนย์ ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ ศูนย์เหตุด่วนเหตุร้ายหนึ่งเก้าหนึ่งแล้วก็สำนักงานปภจังหวัดเชียงรายสายด่วนหนึ่งเจ็ดแปดสี่กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือว่าสายตรงถึงเชียงรายเลยคือศูนย์ ห้า สาม หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สาม หนึ่ง แปดนะครับแล้วก็ทางปภมีการเปิดไลน์ด้วยนะครับไลน์นี้ท่านแอดเพื่อนเขาไว้นะฮะท่านอยู่พื้นที่ไหนก็ตามแต่นี่คือไลน์ของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยที่เมื่อเป็นเพื่อนกันแล้วเนี่ยท่านแจ้งเหตุได้อย่างตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเหมือนโทรสายด่วนเลยหนึ่งเจ็ดแปดสี่นะฮะสแกนไลน์อันนี้เข้าไว้นี่ของปภนะฮะก็แอดเพื่อนกันไว้นะครับนี่ไลน์แอดหนึ่งเจ็ดแปดสี่ ดี ดี พี เอ็ม นะครับเราลองดูพยากรณ์อากาศสิฮะในพื้นที่ของทั่วประเทศนะฮะ อืม อย่างภาคเหนือนะฮะภาคเหนือวันนี้เนี่ย ฝน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะฮะ ฝนมากพอสมควรนะครับ ตกหนักบางแห่งในจังหวัดเชียงรายพะเยาลำปาง น่านแพร่อุตรดิตถ์สุโขทัยตากกำแพงเพชรพิจิตรพิษณุโลกและเพชรบูรณ์นะครับนี่แปลว่าทางเชียงรายเนี่ยก็ยังมีฝนอีกนะฮะก็ให้กำลังใจนะครับให้กำลังใจทั้งพี่น้องผู้ประสบเหตุด้วยและให้กำลังใจทางเจ้าหน้าที่ที่ขณะนี้ก็ยังไม่ละทิ้งพื้นที่ไปไหนนะครับยังคอยดูแลท่านอยู่ ทุกๆส่วนครับทั้งเรื่องของการเข้าไปพยายามที่จะเคลียร์พื้นที่สำรวจความเสียหายแล้วก็อาหารการกินต่างๆทั้งอาหารปรุงสุกจากครัวพระราชทานร้อนๆเลยแล้วก็อาหารที่จัดชุดเป็นถุงจากน้ำใจของคนไทยที่ไหนก็ตามแต่นะครับที่รวบรวมกันมาบางท่านก็รวบรวมส่งกันไปแล้วก็รวมจัดเป็นกลุ่มนะครับใส่เป็นถุงส่งต่อไปให้หน่วยงานในพื้นที่เช่นอบตอบจ ในจังหวัดเชียงรายทุกคนขอบคุณกันมากนะครับนี่ก็เป็นความช่วยเหลือที่เกิดขึ้นณขณะนี้สถานการณ์ก็ยังไม่ได้กลับเข้าสู่ภาวะปกติเรียกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังต้องติดตามการพยากรณ์อากาศติดตามสถานการณ์น้ำกันอย่างต่อเนื่องสำหรับพื้นที่จังหวัดเชียงรายรวมทั้งจังหวัดอื่นด้วยสถานการณ์น้ำโขงทราบว่าก็ไม่ค่อยสู้ดีนะหลายพื้นที่ก็มีสถานการณ์น้ำท่วมแล้วติดตามกันทุกที่นะครับเรื่องของฝนเรื่องของพยากรณ์อากาศแล้วก็ข่าวสารที่เกี่ยวข้องจากหน่วยงานในพื้นที่หน่วยงานทางราชการที่จะแจ้งเตือนภัยให้เร็วที่สุดเพื่อให้ความเสียหายที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตกับทรัพย์สินเนี่ยถ้ามันจะเกิดเล็กน้อยมันจะได้ไม่เกิดหรือมันจะเกิดมากๆมันจะได้มีผลกระทบน้อยหน่อยนะครับเราติดตามเรื่องราวความช่วยเหลือเหล่านี้กันต่อไปในรายการของเราทาง NBT สิบเอ็ด ภาคกลางแห่งนี้นะครับวันนี้ขอบพระคุณสำหรับทุกการติดตามรับชมลาไปเลยนะครับสวัสดีครับ